3 วันแล้วกายมาบุญบัว แม่ของโตคือดังบาเสนอหน้าบ่อาย สาวแสงเดือนมีแต่ได้หลีอยู่ดอกคือโก คนนินทากล่าวขวัญคำอาย เดือนง่ายงามคือกับไฟ มากับกายดำดัง ตาตาตกถึงวางแม่ทำเสียในเทือนี้ บ่มีมือ สีสนใจ เอ้ยนี่นะ แสงดาวท้องเปล่า จักสิว่าจังใดเนาะล่ะเนาะอยากอายไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นย่างไปใส่ไทยบ้านแล้วเว้าพื้นครอบครัวเฮาตื้มตื้มเนาะล่ะเนาะ
โอ้ยอย่าไปซ่าคำเว้าคนเถอะไอเดือนน้องว่าน่ะคันซ่าคำเว้าคนนะ10 ปี10 ชาติคนเฮามันก็บ่มีความสุขแล้ว
แม่น
ใหญ่
กับบ่มีความสุขล่ะจักสิว่าจังใดแนวอยู่ร่วมกันอยู่เนาะ
อีเมแล้วก็เป็นจังซั่นล่ะ
ไอ้เขียวกระจ้างไปใส่แต่ละมือแต่ละวิน มันมาเรียนไพ่เสียทุกมือแต่ว่ากระจมอยู่ทุกมือ
ไหนเราก็ถามหา
มันบ่ซ่าก็บ่ได้แล้วเนาะล่ะเนาะ
ใส่มาแม่พี่เขียว
พากันโสดตายหยังกันบาด
นั่น ยายเขียว จมหาพอดีเลยเอ้ย
เอาคือหนาหมูมาแต่ไกลแต่เอีย
มาแต่ไสก่อน
เออแล้วก็ว่าสิมาถามอยู่เป็นยังไงได้ผัวมาจากโต
โอ้ย หัวอยู่ใส่หลังเอ่ยกับบาคักบาแน่เนาะ
คือจังอีเมพาไปอันความกองบุญกองเม่งเพิ่นไปสาดนาคว่ามันได้มาพร้อมเสด็จผัวนั่นซุกหน้าทางดำนั่นน่ะ
ไอ้เขียวก็รู้อยู่ว่าพวกน้องๆบ่ได้อยากไปดอกอันนี้อีแม่เพิ่นบังคับเนาะ
กะจ้าผู้ใดใส่อยากไปดอกเขียว
ตามใจอีแม่ว่าได้เด้เยี่ยมมีมึงคือกันมึงต้องบอกเรา บอกร้องเพราะ
ก็สิบอกแล้วยังไงถ้าบอกปานนั้นแล้วก็ยังลืนอยู่
เอาไอ้เขียวเจ้าก็เลี้ยวว่าเกิดก้อนเหมือนข่อย
ฮะ
เจ้าก็สิรู้ตัวไอ้แม่แล้วเป็นคนจังใดนะ
อีนี่มันเถียงข้าประตกฝากอุ้ยบอกกับสูเสียสุขภาพผิด
ไปใส่อีกบัดนี้
ไปใส่นั่น
มาเร็ว
เอาจม
ตะลงเสือ
ๆ
จม
เอาแล้ว
ลงเสือ
เอา ไปงั้นครับ ฟอน
โคตรพ่อมึงดิ โคตรมาโคตรไปแม่ เตะรับหน้าแหล่เด้
เพื่ออารมณ์เสียครับเนี่ย
เอาคือเป็นมุดมัด
สู้จะได้จะมาเอิ้นกูโซนโซนกูสวยออก
เสือเพื่อนอะพ่อแม่เสียไพ่บ่
ยากแม่นอยู่เพื่อน
แสงดาว เอ้ยไปเฮ็ดกับข้าวกับหยังเอ้ยไปมาเขากันเด้อล่ะเด้อ
จ้าเอ้ย
บอกกับว่าอาอยู่นี่ล่ะหยุด
แม่ ท่านผู้เบ้าขึ้นบ้านเราอยากมาแต่เขา
ไปมาเขาก่อนเดี๋ยวจะไปเฮ็ดกับข้าวสู้กินดอก เอาผู้มาเอายังขึ้นหลายแท้
อย่างเขาเอิ้นส่วน
แม่นผู้ชายแท้บ่ล่ะนี่
สาวเอมี่ครับ
จ้า
ป้าดโทษ มื้อนี้เนี่ยได้หยังกินแรงเนาะเนาะ
มื้อนี้บ่จ้า
ครับ
มื้อนี้ก้อยกบจ้า
ไม่เคยกิน
กูบ่เคยกินจักเทียดอกกูว่า สามีครับ
จ้า
คือวางสี่ดอกพวกโจกพวกง่าปานนั่นน่ะ กินก้อยกบเป็นยุติเดียวนี้
พี่น้องทางลพบุรีเขาเจ้ากินก้อยกบเนี่ยจ้าเขาเจ้าได้หน้าตาดีอยู่นั่น
เอาสี่ซะ
ว่าจังใด
นี่เอมี่ พวกผมไม่เคยกินก้อยกบเมื่อกี้ถ้าพวกผมมากินเนี่ย
ป้าสั่นขอสิพาไปป้า
เร็ว
มาเร็ว
ไปไป
เอ้ยเอ็มมี่ก็จะไม่เมาไปเลย
หาอยู่ดีเด้อ
กบคือสิเป็นตัวใหญ่เนาะไอ้สายัน มาแต่เฮือนสาวใดเนาะไอ้จังได๋ได้มาหาเนาะ
ปาดมาแต่เฮือนสาวใดจังไดอากาศหนาวๆจังสิก็ตั้งใจมาเฮือนสาวนี่ล่ะ
แม่นบ่เนาะว่าเป็นตัวให้น้องคือต่อบ่เนาะ
ก็บ่ล่ะเนาะ ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเล ก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน เพราะโลกนี้มีเธอ เพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญแต่อย่าเดินหนีไป จากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทาง ด้วยคำว่าลาก่อน
จุดปุดสำนีเลยบ่
มอบไปพี่เอ็ม ลานางเอ๋ย ไอ้บอกเคยรอปาน ยุ่งเกี่ยวทั้งใด มีเงินเดี่ยวเที่ยวหลัดอยู่บ่เป็นแล้วทางอาย โอ้ยในหัวใจอยากมาเล่นกับเธอเมื่อร้อยเถือ คิดทอดดาวแต่ละมือ นอนได้บ่อิ่มตา เอาตนลุก ยางบนเปิ้งบาน ป่านใดเจ้าสิยอมใช้ไอมาแต่งหรือมาคาราคาแพง ย่านไอสู่บ่ได้ยามใดน้อง สิลันคำ คำแพง เอ่ย
สมเสงี่ยมนาฟังว่าจะแปลงว่า พิจารณาให้ที่ทวนมาคือเอา เหี่ยวสู ยันไอเด ยันนักข ล้นหลวงบัดยามแม่เพิ่นมาเห็นยานแต่เป็นกองทุกข์บ่มียาแก้ ตาแห่ของสายบันไดผู้เคนแม่เราสางนายอายบ่โสให้ห่วมเฮือ แสงดาวปกฮีไว้บอกให้บอกความจริงตัวยังโสดา ต่อชายเมื่อเกียง เห็นเพียงต่างทางในให้ดูก่อนคำสัญญาขอผ่านพ้น แสงดาวนางยังหักอาย ใช้หมายสอนบอกว่าเลย เดินทาง ลง อาสยัน
อะไรน้องดาว
ความหักน้องมีต่ออายบ่ต่อยตำเสมอกันนั่นล่ะ อันอายสายันสิมาขอดาวอีนี้ ก็น้อยแม่ดาวตายก่อนซะนะ
ปาดขันไอ้สายันสิมาขอดาวอีหลีก็ล่อให้แม่ดาวตายก่อนพะนะ ว่าอยู่ดีอีแม่เราซ่อนหมูไอ้พนันที่ขั้น
บ่เรื่องอีแม่แล้วซะแล้วก็สร้างอีหลีนั่นล่ะเดี๋ยวนี้นะอาย
ปาดแต่ว่าทุกมื้อทุกวันไอ้ซ่อมไปซ่อมมาซ่อมมาซ่อมไป แม่เราคือซ่อมบ่เจ็บบ่ไข่บ่ป่วยอย่างเงี้ยแล้วเราสิตายง่ายบ่ล่ะครับ
ปัดคอ มันบักไหนมันก็กล้าจับกล้าแทงตายปานนั้นแท้
แม่ เราเล่นซื่อๆดอกครับแม่
กูไม่ให้เล่นกูเป็นหมู่เดียวกันกับมึงมึงมาเล่นจังไหน
ไฟ
แม่แม่แม่ใจเย็นๆอายเพิ่นมาเล่นซื้อแม่
กูบอกหลายเทื่อแล้วว่าไอ้พวกข้าสมาคมกับคนพวกนี้กูไม่จำว่าเจอนะมันมาบักเปิดแท้กูแม่นี่
แม่
แม่สิแม่หัวนรก
เว้าหยอกกันซื้อไหมครับแม่
โอ้ไม่ให้ยอม พวกถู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 แล้วก็ถูทุกคนเนี่ยให้ว่าหนาหน้าว่ากวางหน้าว่าติดตั้งดำหน้าว่าติดทางสี่เลนกูว่าต้องมากับลูกสาวกูยัง
เดี๋ยวผมลูกสาวเจ้าของกัน
โอ้
เพราะว่าของกันละแม่
มันยังสั่นล่ะ มันเลือนความแม่มันก็บาปมันสิตามสนอง
แม่ ให้ว่าหนาหน้าบ่กว้างชู้
ตายซ้ำ
ให้ปัญหาหน้าบ่กว้างเอากันแล้วว่าได้เกี่ยวกับท่านใช่ เอากันมาผมเป็นลูกเขยเจ้าก็อยู่กินท่านพี่ตัวแม่มาเอาไปทั่วแต่ครับ
หุบปาก
เอา
มันต้องไปเถียง ให้เวลามึง2 นาที เปล่าออกจากเงื่อนกูไปไม่ใช่นั่นกูสิแจ้งตำรวจจับข้อหาบุกรุกติดคุกอย่างเดียว ไป ไปให้มันหนี ที่ไหนเรื่องความหรอกก็ ปล่อยของเขาท้องเจ็บท้องตาย
ปฏิทุปล่อยของ ไอ้สายัน
ดาว
มือน่ะจะมาเล่นน้ำนองไหมน้องมื้อนี้อีแม่แล้วส่งอารมณ์บ่ดีปานใดอ้าย
จ้า
แม่นบ่
เอายาเบาหวานให้เรากินนะเด้อนั่น
จ้า
ป้าดยันมึงสิย่างไปใส่
ไม่ยัง
มึงสิย่างไงน้ำก้นเขาอย่าง
เออกูก็มาเขาบางท่าน
มึงไม่ได้ยินกี่แม่เขาด่ามึงเหรอ
ได้ยินมาเลย
ปฏิโท โถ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  มากล้าด่ากูข้างแน่แท้กูก็ย่างมาทั้งเฮือนดีๆนะ กูไม่ได้ไปลักขโมยอหย่างจักยางด้วยเดี๋ยวนี้ว่าสิไปแจ้งตำรวจจับกูว่าสั่นตำรวจอยู่ใส่เราบัดที่นี่นอนบ่เราเจีย
นิสัยตำรวจ
กูว่าสิย่านบัดที่นี่กูไม่ได้เฮ็ดผิดอีหยังเนี่ย
เออ
ด่าไปทั่วที่พ่อแดนได้เดี๋ยวนี้ เอาสิยัน
เอาจากไหน
กูศูนย์แล้วมึงเนี่ย
ศูนย์เฮ็ดจังไหนล่ะเพื่อนกูมึงกับศูนย์กูกับศูนย์ให้กันได้ล่ะ
เอาสิยัน
เอาจังไหน
กูสิพามึงน่ะไปลักเป็ดลักไก่เฮียนมันน่ะไปต้มกินแก้มเรามึงเนี่ย
บาด
มึงไปน้ำกูบ่
เพื่อนแห่งสั่งเขาอยู่มึงสิเฮ็ดให้เพื่อนสั่งเขาตื่นไหมเนี่ยเพื่อน
ก็แล้วแต่แล้วเนี่ยกูศูนย์นะกูแลกแม่งไก่หน่อยไปต้มกินย่างกินก็ได้ตัวเดียว แม่น้องแม่ ศูนย์เนาะไปยัน
ไป
จับประเด็นเห็นตอนอา คือได้คาสายโต ความโวหารใหญ่จวงบรรดาพานขึ้นเสือ กลับคืนเมื่อหาทางแก้หัวใจมูเป็นแผลตอนน้ำเพื่อนก็คงห่วง หากเขาแห้งสิเป็นปวงกลับคืนเมื่อแล้วจังว่าเอา เป็นความบ้า อาทุเลา เข้ามา ฟัง ไป
ลมผ่านพัดตองและตามของผู้ลานบุรี ดังมา มี ดีให้รอพี่ที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มลีย้วย วอนปู่นาคนำดนช่วยให้เจ้าอวยหัวใจ คืนมา ใครยังไม่เมาขอเสียงจ้า เสียงกระเบาเวาวอน ใจหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงมาเต็มดวงอายเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา การดาสัญญาเมื่อปีกายนัดตอบไปแล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงมีหกนกกา อำเภอเหมือนมาจากสาว ฮึฮึฮึ ฮึฮึฮึ มองดูฟ้าภูเขาไม่ไอ้มาดังให้วันแทงกระดึงดังตึงตึงไม่มาพระมันเจ้าบังหันไว้ใจขึ้นบกเรามีน้อยก่อนหน่อยก่อนใหญ่รออินตาไม่แนมแต่กระบอย เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบดินลมคิดหอดเด้หอยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวภูมิใจเด้ความหักมาลงเตาย้อนผู้สาวเขมราชใจดำ เจ้าบ่จำเลยบอกสัญญา นัดอายมาครบรอบ1 ปีน้องเอ๋ยสั่งมามิซีลีสายลมดีอายนี้ยังเฝ้ารอคอย พออยากไปลืมของกนาว่าตาว่าได้ดังแดดเป็นหูหรือไปสู่ละเบาลืมทั้งไอทุกหัวใจไหลได้ทางไอลมนิดน้อยดังมาไวไวดังมาละไว้ไว้จะบอยละแม่แกงอีแห้งหอมลมตอบไว้ใจ อยู่ไหนไอ้ลอง ดังตามดงตามป่าตามดอนถ้าภูเขาเราฟ้าพุทธมาไล่คืนมาแน่นอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนตอนไอ้เคยยอมดม สายลมตนผู้ดังสาวสายลมตนผู้ดังสาวลำพูนธนบัตรไอ้เท่านั้นเสียงห้องสารน้ำลมเย็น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 ผู้เย็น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 ผู้เย็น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 ผู้เย็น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 ยินเอิดแน่บ่ดองไอ้มารอคนดีคือเก่าหักสองเฮาอย่าให้เพมาขึ้นมาทางที่เมืองเดิมที่เมืองเดิม
โอ้น้องคายเสียดายที่พ่ออำลาถ้าหากนาเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคงเมื่อน้ำโขงไหลลงสองฝั่งสวนยางบุญน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนาขออวยพรให้เจ้าสู่ประตูวิวาสด ที่กลั้นน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำ บาง เขามีหน้ามีตาที่ปีไปดีแต่นองกับเที่ยวห้องยาพันบ้านไหลเปิดที่เปิดรอเราแฟนพันและฉันจะเปิดใจหรือเจ้าเริ่มคือเจ้ากาลสินธุ์ลำเปาก็ปวดเจ้าและขีดมาลงให้เธออีกที่เป็นพันสักลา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  ลาแล้ว ลาคนเคยรักกันเคยจำนั้นเสียงอ่อนอ่อน ระบายความทุกข์กับเรา เคยหอมแก้มกับเราบัดนี้สู่เขาหัวใจเราก็ย่อมสู่ ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เคยเป็นคู่คุยกับน้องมองสดยาโอ้ยได้ลาพยายามหัวแพ้และกอดน้องในบ่อนแก้มเขาเคยอ่อนไหลอ่อนอีอ้อยสิ่งลอยลอยอ่อนอ่อนซอคนหัวใจดอกจะพวกเขาหรือไม่บัดนี้ไก่คือจึงใส่ซะแล้วกับคงอยากไปประเทศฝรั่งยังกคิดที่ไว้คือดังลำบาน จะพันลำเลือนจะเลือนน้ำตา ต่อไปนะนะเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าขึ้นอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายใจดำเอาท้ายรถกันไปให้สารกาฟ้าร้องหาฝนก็ตกพรำ ถิ่นนี้เคยมาอยู่เป็นประจำบัดนี้มาชอบช้ำบอกรู้จักฟังผมสัญญาน้ำฝนพัดแรงทั้งหนาทั้งน้ำตาก็ให้ไหลซึมต้องหมดกระสายฝนตรึมใจเอ่ยพี่พะวงโบกเมื่อส่งลาสาวน้องคายฮักแทบตายเจ้าต้องผิดไปใด มันแสนเจ็บใจแค่เด้ น้อง
เสียแรงรักมากจะเป็นตาฟางแทบไม่เชื่อสายตา อยู่รักกันดีๆยังไม่ถึงปีก็เริ่มมีปัญหา มาจากต้นไหน เธอเป็นใครพี่ไม่ว่าแก้วตาเขาฟังเขาโยนโยมาน้ำตาเปียกหน้าพี่เป็นคนเช็ดเขาเห็นเธอเศร้าจะยังเอาว่าน้ำตาเธอน้องจะบอกเศร้าเขาที หยุดน้ำตาเจ้าไว้เพียงแค่นี้จะไม่พี่ก็ร้องรับปฏิสารวันมาปิดบังข้าวกันได้ เสียแรงรักมันเราตกลงกันอุปสรรคไม่กลัวยามทุกข์จะเป็นเพื่อนปลอบใจ ถึงมันยากไรจนหน้าเหมือนตามัวเหมือนสายฟ้าฟาดฟาด ลงตกทางไกล ไม่นานเท่าไรให้ตั้งตัวได้เลยทำเป็นเล่น ดู ติดต่อเขาเอาชายอื่นเข้ามากันตัวปวดร้าวหัวใจทั้งตัวเมื่อรู้ตัวว่ามีคนมาแซงจนเขาแงง จึงเอาใจไปพานเจ้าพาไปกินเห็นใจของอยู่ไม่ต้องเก่าสวยมาหักตูจนเหมือนทอดมันแขนกาฝากแขนไปดำเอายอให้กินมือเหลือคนตัวสักวันไหนเด้อดอกสิโคนใจเฮาคือจังเฮาเห็นกาไปสแวงมา เสียดายรักเธอฉันมอบให้เธอหมดทุกสิ่งทุกอัน มอบให้ฝากถึงชีวันให้แก่จอมขวัญมาไว้วางใจ ฝากไว้ยามเจ็บป่วยอาศัยเธอด้วยมากกว่าใครใครโอ้ร้องเจ้าก็ไม่สนใจคนอื่นไม่ได้ก็ต้องไปเชื่อเขา โอ้ยตาย แน่ เป็นไม้ไม้แก่ไม่มีลมมีเงาตาฝากมันไม้บนเขามันช่างเหมือนเรามีกับปากใจเขามือใหม่ไม่เจอกับเมื่อยเมื่อยไปหมดทุกด้านเขาขาแลกตายตั้งแต่ก่อนตอนจบเป็นผู้อายอายยังบอกลงใจวันนี้ไผ่นอนน้ำสิ่งเพียงคงไม่ขาดซอยผิดอายปัญญาคุ้ม
ขอเสียงคนบ่หนาวแน่แล้ว เห็นเธอลุกเก่งยีนตัวเห็นตอนสิ้นปิ่นออกมาเป็นกองส่วนบนกับส่วนจูงกูส่วนล่างกับจูงมันน่าสูนให้ได้นอง กางเกงละปิ้นจนเป็นทองได้แต่ยืนดอกแลมองบางคนนอกบาดใจ ที่ห่อเยียนเทนำหน้าบอกอายเถิดนาน้องซื้อมาให้ไป ใส่แล้วอายกะวันขนาดน้องสักกี่บาทซื้อให้สามไว้ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนแค่เอาใจใจก็รู้ได้ตลอด เป็นห่วง เป็นห่วงและใจห่วงยามเห็นจนกระต่ายเป็นหินในสวนชีทองในห้อง พอหอดมีคนท้องแล้วมันงามและใหญ่จังสีมีแล้วดอกไฟนอสวนหม้อต่อลุ้นกลุ่มละปานสูงหินถ้าบ่มีกางเกงยีนสิทำได้เด้นอ มักเด้อักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อาบกินแต่สิมันล่อตา บ่ดูกะสิว่าตายซา ฉันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชว์ยั่วยวนนางหากบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น กุ้งเต้น กุ้งเต้นละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยานดอกลาสมาทาใส่ใจ ย้ำโยกยายก็โยกยายละเบียดแบ่งเห็นชัดใจมันขัดในสวงที่สวงหานางนองอยากได้เด้อยากได้นอนในห้อง ไปในห้ มาเป็นแฟนหลวงบอกอยากขึ้นอ้อนตอนร่วมใจดอกเดือมกีดถอดแล้ว ถอดแล้วคนงามดังจันทรางามจังปันในตา มักสาวใส่เด พี่วัชรีเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคไหมครับ มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านแต่สิมันล่อตา บ่ดูกะสิว่าตายซาคันบ่อยากกะสิว่าดวงตา ใส่โชว์ยั่วยวนลาห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตายมันเห็น ผู้เต้น เต้นละตาแดงตาฟ้ากะบ่ยานดอกลาธรรมทาใส่ชายยามโยกไงโอ้ยโยกไง โยกไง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  ยามโยกงานระเบียบดังเห็นชัดใจมันข้างในสวงสิควงหานางนอนอยากได้เออยากไปนอนในห้อง ไปในห้องละเป็นแฟนรวมบอกอยากขึ้นอ้อนตอนร่วมใจดอกเดือมกีดถอดแล้ว ถอดแล้วมันงามดังจันทรางามจังหวัดในตา มักสาวใส่เด ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ